ข้าวตะเภายอดดำ ยอดดำยอดเหี่ยวใบเหี่ยวนะครับเกิดจากสาเหตุอะไร เนื่องจากตะเภาเนี่ยนะครับมันก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับ มันจะมีแมลงชนิดหนึ่งนะครับที่ชอบนะครับที่ชอบ กลิ่นของเขานะครับ ซึ่ง แล้วก็ทำให้ ตะเภาเราเนี้ยนะครับ ทำให้ยอดเหี่ยวหรือใบเหี่ยว ถ้ามีมีช่อดอกมีอะไรออกมาเนี้ย นะครับดอก เขาดำนะครับดอกเขาดำช่อดอกเขาดำเลย มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับวันนี้ ก็มาดูกันนะครับ ผมจะให้มาดูแล้วก็ ให้มาเห็นกันชัดๆนะครับบางขั้นบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับอาจจะไม่ได้สังเกตแล้วก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า เอ๊ะ กะเพรา ของเรามันเป็นอะไรนะครับ บางคนนี้ นะครับที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนี้ยนะครับก็ส่วนมากแล้วปลูกไว้แค่กินสองสามต้นเนี้ยนะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ฉีดยาให้เขานะครับแต่ส่วนมากแล้วผมก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ที่กะเพราเนี้ยนะครับมันก็ เท่าที่ผมสังเกตเนี้ยก็มี แมลงหรือมีอะไรมารบกวนไม่กี่ชนิดนะครับ อันนี้ผมให้มาดูช่อดอกเขาก่อน มันจะดำอย่างนี้นะครับ นี่ ท่านผู้ชมมันจะดำลักษณะมันเป็นอย่างนี้ ครับ นี่ หลายคนก็อาจจะไม่สังเกตนะครับแต่อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าหญ้ามันรกนะครับหญ้ารกผมก็เพิ่งมาดายหญ้านะครับเพิ่งมาดายหญ้าเนื่องจาก ก่อนหน้านั้นผมก็มาดายแล้วฝนมันตกนะครับฝนมันตกดีผมก็เลยต้องหยุดดายไปนะครับ ดายไปขึ้นตามหลังเต็มมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ ผมจะให้มาดูกันชัดๆแมลง แมลงหรือตัวศัตรูของ ของกะเพรานะครับของกะเพรา มันคือตัวอะไรนะครับ นี่แล้วผมมาให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ลักษณะใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมใบมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย บางคนก็ว่าเป็นหนอนกินมันไม่ใช่หนอนนะครับ มันไม่ใช่หนอน แล้วผมจะหามาดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับ แล้วผมได้หญ้าออกมาละนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมผมพยายามให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมหวังว่าท่านท่านผู้ชมก็คงเห็นนะครับ คือตัวแมลงวันทองนะครับแมลงตัววันทอง ซึ่งเขาจะชอบ กลิ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ สำหรับศัตรูของกะเพราเนี่ยคือแมลงวันทอง คือแมลงชนิดนี้นะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายไม่ว่าจะเป็น พวกตระกูล ผลไม้นะครับ ผลไม้ ซึ่งแทบทุกอย่างเลยนะครับนี่ผมให้ดูกันนะครับนี่ ท่านผู้ชมดูกันใกล้ๆผมจะเอามือเขี่ยนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ผมบี้มาให้ดู นะครับจับเป็นก้อนเลยนะครับ นี่คือแมลงตัวสกัดนะครับตัวทำร้าย ของผลไม้แล้วก็ ของกะเพรานะครับคือแมลงตัวนี้นะครับท่านผู้ชม